สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยกับแม่บ้านบ้านนอกช่องครัวอิ่มอร่อย Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำมะม่วงเบาดองน้ำเกลือเก็บไว้กินกันนะคะเพื่อนๆ รับรองว่าแซ่บกรอบอร่อยแน่ๆ เลยนะคะ ไป เราไปลงมือเฮ็ด เรามาเริ่มเตรียมน้ำดองกันก่อนนะคะ ค่ะ น้ำเปล่า 1 ลิตรครึ่งนะคะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ เกลือป่น 150 กรัมนะคะ แล้วเราก็ยกขึ้นต้มเลยค่ะ คนให้เกลือกับน้ำตาลละลายนะคะ พอน้ำเดือดเราปล่อยรอสักพักนะคะ เสร็จแล้วเรายกลงเลยค่ะ ปล่อยรอให้เขาเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปดองมะม่วงกันนะคะ เราเตรียมน้ำใส่กะละมังเลยนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปนะคะ คนๆ ให้เกลือละลายนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมในส่วนมะม่วงกันนะคะ เราตัดหัวออกนะคะ ผ่าครึ่งกลางเลยค่ะ เราแคะเม็ดออกนะคะ แคะเม็ดออกค่ะ แล้วเราก็เอามาแช่ลงน้ำเกลือเนี่ยนะคะ จะทำให้มะม่วงสีไม่คล้ำไม่ดำ จะทำให้น่ารับประทานนะคะ พอเราผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะแช่มะม่วงทิ้งไว้สัก 2 ชั่วโมงนะคะ พอเราแช่น้ำเกลือเสร็จแล้วเราก็มาล้างยางมะม่วงออกนะคะ ล้างออกสักสองสามน้ำนะคะ พอเราล้างมะม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาใส่โหลดองนะคะ โหลดองควรจะล้างด้วยน้ำร้อนให้สะอาดก่อนนะคะ เพื่อกันมะม่วงของเราเสียนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำเกลือเทลงไปนะคะ น้ำเกลือต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ ใส่ให้ท่วมเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ ทิ้งไว้สัก 2-3 วันมะม่วงของเราก็ทานได้แล้วนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าอร่อยยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกให้ด้วยนะคะ และถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ คลิปนี้วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ